ก็สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผม ไปดูถ้ำหรือที่มาของ ชื่อวัดป่า ถ้ำคล้องนะครับผม ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ผมก็จะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ ลงไปเที่ยวดูเที่ยวชมว่าจะ มีความมหัศจรรย์ อย่างไรบ้าง เรามาไปดูไปชม ถ้ำคล้องนะครับผม ถ้ำคล้องหรือ ที่มาของวัดนี้นะครับผม ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับก็ เป็นเขตบริเวณ วัดป่าถ้ำคล้องนะครับ ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็กล่าวว่า มีพญานาค อาศัยอยู่นะครับ ก็ไม่อาศัยอยู่อย่างไรล่ะครับเพราะว่า หินก็สลับซับซ้อน เป็นพลานหินที่สลับซับซ้อน ดู ในเขตบริเวณ วัดนะครับผม จะเป็นโขดหินเป็น ที่ลาบเป็นที่เนินสูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุฏิ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ นี่นะครับ อันนี้ทางลงไปที่ ถ้ำคลองนะครับ เป็นกุฏิ ที่พักบำเพ็ญเพียรภาวนาของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ นี่ก็จะเป็นพระลานหิน ที่สะกดใจคนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็จะ เดินลงไป ดูไปชมต่อนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับผม อันนี้คือทางลงไป ถ้ำคล้องนะครับ ถ้ำคล้อง เป็นชื่อที่ เป็นชื่อมาของวัดนะครับผม ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็ รู้อยู่แล้วนะครับผมว่า เขตติดกับภูลังกานะครับ เป็นภูเขาที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็จะ มีสิ่ง ลี้ลับ มหัศจรรย์นะครับ ที่ผมจะบอกนี้ก็คือ ที่มาของถ้ำคลองนี้ อาจจะเป็น ที่ที่แห่งหนึ่ง เป็นวัด ของชาวเมืองบางบด นะครับผม อย่าประมาณวันพระ ขึ้น ขึ้น 8 ค่ำ ขึ้น 14 ค่ำ ขึ้น 15 ค่ำ ขึ้น 14 ขึ้น แรม 14 ค่ำ ขึ้น 15 ค่ำนี้ครับผม ก็จะมีเสียงฆ้องเสียงกลองนะครับผม ก็ชาวบางบดก็เป็นผู้ที่เคร่งครัดในศีลในธรรมนะครับ อยู่ในศีลในธรรมนะ เป็นเทวดาจำพวกหนึ่งนะครับผมที่อนัตตศีลห้าบริสุทธิ์นะครับ อนัตตศีลห้าบริสุทธิ์ อนัตตศีลแปดบริสุทธิ์นะครับ ก็จะได้มาเกิดในเมืองบางบดแห่งนี้นะครับ นี่นะครับผม เราก็ลงมาถึงถ้ำคล้องนะครับ เรามาถึงถ้ำคล้องกันแล้วนะ นี่ก็จะเป็นเหมือนใบสีมานะครับผม เป็นสถานที่ชั้นวางพระพุทธรูปนะ แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์คงทำไม่เสร็จนะ นี่นะครับผม รู้สึกว่าจะมีเป็นฐานไว้ซึ่งพระพุทธรูป แต่อันนี้ก็เป็นคล้ายๆแบบใบสีมานะครับ ใบสีมา ก็จะมีปิดทองนิดๆหนึ่งนะครับ นิดน้อยๆนะครับ นี่นะครับ ถ้ำคล้องนะครับ ถ้ำคล้อง เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ดูชมรอบๆนะครับผม ในถ้ำคล้องแห่งนี้นะครับ เหมาะมากนะครับ เหมาะในการที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้ที่ฝักใฝ่ในกรรมฐานนะครับผม ก็สามารถมาพักบำเพ็ญเพียรภาวนาได้ ที่ถ้ำคล้องนะครับ วัดถ้ำคล้องนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะมีบายศรี บายศรีพญานาคนะครับที่เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นสถานที่ที่สวยสดและงดงามนะครับ ก็จะเป็นหินสลับซับซ้อน อยู่ภายในบริเวณถ้ำ ผมรู้สึกว่าจะเป็นถ้ำที่มีสถานที่ที่เข้าไปอีกนะครับ สถานที่ที่ลึกเข้าไปอีกข้างในนะครับ ผมไม่ได้เอาไฟมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเถาวัลย์มืดแล้วนะครับผม เข้ามาภายในถ้ำแล้วก็จะมืดนะครับ จะเป็นเหมือนที่ปักกลด ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ ผู้มาพักบำเพ็ญเพียรภาวนา เป็นที่มาของวัดป่าถ้ำคล้องนะครับ นี่นะครับ จะเย็นมากนะครับ หน้าหนาวแล้วเราก็ยิ่งหนาวเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ อยู่ภายในบริเวณ ถ้ำนะครับ นี่นะครับผม เหมาะมากนะครับผมเหมาะที่จะพักบำเพ็ญเพียรภาวนานะครับ เป็นสถานที่สัปปายะนะครับ นี่นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ส่วนมากก็จะเห็นเป็นเถาวัลย์นะ เราจะเห็นเป็นเถาวัลย์ ไม่มีทางขึ้นนะครับ เราต้องขึ้นไป ย้อนขึ้นไป ด้านหลังนะครับ นี่คือภายในเขต เงือผา ถ้ำนะครับ นี่นะครับผมคือ ชื่อที่มาของวัดป่าถ้ำคล้องนะ ถ้ำคล้อง โอ้ยเป็นไข้ ไม่สบายนะครับ ยิ่งเป็นสะอึก ทรมานนะครับ เราก็จะเห็น จอมโพนปลวกนะครับ ที่ใหญ่ในถ้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สถานที่ ปักกลดนะครับมาปักกลดได้นะครับผม ปักกลดนั่งพักบำเพ็ญเพียรภาวนาได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นเป็นหิน ที่เรียบนะครับ โอ้เสียดาย ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไม่ค่อยได้ เห็นสักเท่าไหร่ ไม่ได้เอาไฟมาด้วยนะครับ มืดแล้วนะครับ เข้ามาในถ้ำก็มืดแล้ว เป็นสถานที่ที่สลับซับซ้อนนะครับ ก็ยังมีครูบาอาจารย์เข้ามาทำความสะอาดอยู่นะครับผม มีไม้ตาดอยู่นะ นี่นะครับผม ไม้ตาดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ทำเองนะครับ ทำขึ้นเองนะครับ ตีตาด กวาดศาลานะครับ เราก็ได้มาดูมาชมนะครับผม ที่มาของถ้ำคลองนะครับ ข้างในรู้สึกว่าจะมีค้างคาวด้วยนะครับ ค้างคาวอาศัยอยู่ กำลังนอน เราก็ได้มาถึงถ้ำคลองแล้วนะครับ ได้มาเห็นได้มาดูได้มาชมแล้วนะครับผม อย่างไรนะครับ ผมก็ขอฝากให้ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมนะครับผม ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วยนะครับผม ในคลิปวิดีโอนี้ ถ้าผมผิดพลาดประการใด ผมก็ขอโทษขออภัย ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไว้ ณ สถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับผม ผมก็ขออวยพรให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เข้ามาดูมาชมในคลิปวิดีโอนี้ของผม ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความสมหวัง ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับผม แล้วก็เป็นผู้มากด้วยทรัพย์สมบัติเงินทองนะครับ หลั่งไหลมาเทมาจากจตุรทิศทั้งสี่นะครับ ไม่อดไม่อยาก ไม่ยากไม่จนนะครับผม เหลือกินเหลือใช้ อันนี้เป็นคำสั่งสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ เหลือกินเหลือใช้ เต็มกระเป๋าอึ้งตึงนะครับ นี่ครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เคยพูดนะ เคยเทศน์ให้ฟัง ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ